สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับผม และวันนี้เราก็อยู่กับเกม Core Keeper นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาบอกข้อมูลนะครับของแร่ชนิดหนึ่งในเกมนะครับ ซึ่งมันเป็นแร่ที่ค่อนข้างที่จะ หาไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายทุกคน แต่ถ้าเกิดคนไม่รู้เนี่ยก็คือไม่รู้เลยนะครับ นั่นก็คือเจ้านี่เลยนะครับผมแร่สกาเลตนั่นเองนะครับ นี่เลยแร่สกาเลตนะครับ แร่สกาเลตเนี่ยเป็นแร่สีแดงนะครับ ซึ่งแร่สกาเลตเนี่ยจะอยู่ในช่วงท้ายๆของเกมแล้วในการสร้างโต๊ะหรือของนะครับ พวกชุดกงชุดเกราะอะไรอย่างนี้เนาะแร่สกาเลตเนี่ยจะมีบทบาทมากนะครับ แต่ว่าส่วนมากเนี่ยคนจะยังไม่รู้นะครับว่าแร่สกาเลตเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปดูนะครับว่าแร่สกาเลตเนี่ยที่จริงแล้วมันอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับผม คือแร่สกาเลตเนี่ยครับมันจะอยู่ในพื้นที่ใหม่นะครับ นั่นก็คือพื้นที่ของอาร์ซีออสนั่นเองนะครับ ของผมเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างเลยนะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปหาที่มืดๆก่อน เดี๋ยวเปิดแผนที่ให้ดู อ่ะ ตรงนี้น่าจะใช้ได้ คือมันจะอยู่ตรงนี้นะครับของผมนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะเรียกว่าทุ่งอาร์ซีออสนะครับ จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แร่เนี่ยมันจะอยู่ข้างในนี้นะครับ อยู่ในกำแพงอยู่ในอะไรเหมือนเดิมเลยนะครับผม แต่ว่าทีนี้เวลาการเตรียมตัวไปเนี่ยก็คือว่าเราต้อง เอา ที่ขุดเป็นเหล็กนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ที่เจาะไอขวานเจาะเหล็กเนี่ยเนาะเอาเนี่ยไปขุดนะครับผม ทีนี้การที่เราจะไปที่ทุ่งอาร์ซีออสได้เนี่ย เราต้องตีบอสทั้ง3ตัวก่อนนะครับ พอตีทั้ง3ตัวเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาคุยกับ ไอเนี่ยไอศูนย์กลางตรงเนี้ย <laughs> ก็ไม่รู้จะเรียกว่ายังไง อันนี้นะครับ แล้วทีเนี้ยเขาก็จะบอกนะครับว่าอาร์ซีออสเนี่ยในแผนที่ของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ ของผมเนี่ยอยู่ตรงทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับผม ซึ่งมันก็คือตรงนี้นี่เองนะครับ ตะวันออกเฉียงใต้ของผมก็อยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับคนอื่นเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะอยู่ที่เดียวกันไหม แต่ถ้าที่ผมดูเนี่ยบางคนก็อยู่ข้างบน บางคนก็อยู่ด้านขวาอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งวิธีการเช็คก็คือให้เรามาคุยตรงนี้นะครับว่าอาร์ซีออสของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ของจริงเลยที่ทุ่งอาร์ซีออสเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมก็แนะนำนะให้ทำรางรถไฟไปด้วยนะ <laughs> มันจะได้เดินง่ายๆนะครับ มันจะไกลมากเลยทุกคน คือทุ่งอาร์ซีออสเนี่ยมันอยู่ไกลจริงนะครับ ยังไงผมก็แนะนำให้ทำรถไฟนะครับ แล้วก็พกหินวาร์ปไปด้วยนะครับ ในการที่จะไปแต่ละครั้งนะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เดินมาถึงจุดที่เราเนี่ยจะไปถึงทุ่งหญ้าอาร์ซีออสแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับ มันจะมีกำแพงตรงนี้นะครับ ปกคลุมอยู่นะครับ แต่ผมจะให้ดูกว้างๆนะทุกคน เนี่ยมันจะมีกำแพงแบบนี้นะครับ ปกคลุมอยู่แบบนี้เลยนะครับ ทุกคน ทีเนี้ยเวลาปกคลุมอยู่แบบเนี้ยเราจะไม่สามารถข้ามไปได้นะครับ ในทุ่งหญ้าอาร์ซีออสตรงนี้นะครับ ให้เราข้าม monster ทั้ง3ตัวเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็คุยกับแท่นบูชาตรงนั้นเรียบร้อย แล้วมันจะมาสามารถเปิดกำแพงตรงนี้ได้นะครับ โดยที่เอามือมาแตะนะครับ ด้วยการกดตัว E นะครับผม กำแพงมันก็จะหายลงไปนะครับ แล้วเราก็ไปคุยกับ แท่นบูชาเหมือนเดิมนะครับ เพื่อจะถามว่าทุ่งอาซิออสของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ พอเราได้ตำแหน่งเรียบร้อยเนี่ยเราก็ไปตามที่ทำนายไว้เลยนะครับ ของผมเป็นตะวันออกเฉียงใต้อะไรใช่ปะมันก็จะอยู่แถวนี้นะครับ นี่ทีนี้พอผมรู้แล้วเนี่ย ผมก็เลยทำบล็อกนะครับ แล้วก็ทำสะพานข้ามมาเลยนะครับ พื้นที่ต่อไปนี้ก็คือทุ่งอาซิออสแล้วนะทุกคน ทุ่งอาซิออสเนี่ยจะเป็นทุ่งที่แบบว่าทุ่งเขียวขจีแบบนี้เลยนะครับ เขียวๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วแร่ scarlet นะครับ มันจะอยู่ในนี้นะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ โอเค ทุกคนหลังจากที่ผมขุดมาสักพักนะครับ ทุกคนเห็นอะไรไหมเปล่งประกายทั้งซ้ายและขวาเลย นี่คือแร่นะครับของแร่ scarlet นั่นเองนะครับ แต่เราจะขุดไปดูกันนะครับผม ไปเลยขุดไป มันจะมีทั้งกำแพงหินนะครับ แล้วก็เป็นกำแพงของเดี๋ยวผมอ่านให้ดูนะ <laughs> ลืมเหมือนกันกำแพงหญ้านะครับกำแพงหญ้าเนี่ย จะขุดยากนิดนึงนะครับ นี่คือแร่ scarlet นะครับ เอาไม่ใช่ โอ้โห อันนี้แร่เหล็ก <laughs> บาบอ เดี๋ยวดูอีกทางก่อน ทางนี้แน่นอน โอ้โถเอ้ย นึกว่าแร่ scarlet ทางนี้แน่ๆ ทางนี้แน่ๆ ชัวร์ชัวร์ มันจะมีกำแพงหินอะไรอย่างงี้ด้วยนะทุกคน มันก็จะมีแร่เหล็กปนบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่ scarlet นี่ไง ได้มาแล้วนะครับ แร่ scarlet ของเรานั่นเองนะครับ นี่ ทีนี้พอเราได้แร่ scarlet มาเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็เอาไปหลอมนะครับ หลอมในไหนนะครับ หลอมในที่ที่หลอมที่เดียวกับ แร่ทองของเรานั่นแหละ พอหลอมได้แร่ทองแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะทุกคน ก็จะสามารถทำโต๊ะ craft แบบใหม่ทำอะไรแบบใหม่ได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เวลาเรา ฟาร์มอะไรเสร็จแล้วเนี่ย แล้วในช่วงแรกๆนะครับสำหรับคนที่ไม่มีรถไฟมาถึงที่นี่แบบตรงๆเลยนะ ผมแนะนำให้เอาหิน warp มาด้วยนะครับ เนี่ย หิน warp ได้เลยนี่ สามารถ craft จากรูปปั้นได้นะครับ กลับบ้านกันเลยทีเดียวเชียวอย่างรวดเร็วนะทุกคน นี่มาถึงแล้ว ทีนี้การทำหิน warp เนี่ยมาที่ตรงนี้นะครับ บอสหนอนของเรานี่เอง นี่นะครับ อันนี้คือหิน warp นะครับผม มาทำได้ใช้เฟือง1อัน ใช้อัญมณี1อันนะครับ ต่อ1ชิ้นนะ warp แล้วก็จะหายไปนะครับ ตามจำนวน ทีนี้เราจะเอาแร่ scarlet นะครับ ไปหลอมกันนะครับ ในนี่เลย เตาหลอมอันนี้นะครับ อันนี้เป็นทองใช่ป่ะ อันนี้ก็เป็น scarlet นะครับ เราก็ใส่ไปให้หมดเลยนี่หลอมนะครับ พอเราหลอมได้แล้วเนี่ย เราก็จะสามารถทำพวก ทั่ง scarlet นะครับ หรือว่าโต๊ะต้มกลั่นอะไรพวกนี้นะครับ ผมทำยาทำอะไรทำพวก เครื่องมือจักรกลอะไรได้ต่อนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการหาแร่ scarlet นะครับผมว่าไปยังไงแล้วมีเงื่อนไขในการไปแบบไหนนะครับสำหรับข้อมูลถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนครับผม เจอกันนะครับใน part หน้าวันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ